สวัสดีครับทุกคนพบกับเพจสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาทุกคนมาทำปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยที่ใช้บำรุงปรุงดินนะครับแล้วก็บำรุงต้นไม้นะครับเป็นปุ๋ยอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะเราก็จะทำปุ๋ยจากเปลือกไข่นะครับก็ปุ๋ยเปลือกไข่ที่เราเก็บไว้นะครับก็ได้เยอะละเดี๋ยวเราจะนำไปตากแดดไว้ก่อนประมาณสัก2วันนะครับ ครับหลังจากที่เรา นำเปลือกไข่ของเราที่ได้มาไปตากแดดไว้แล้วประมาณ2วันนะครับต่อมาขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะนำเปลือกไข่เนี่ยเอามาคั่วนะครับคั่วให้มันมีรอยไหม้นะฮะเพื่อการคั่วให้มีรอยไหม้เนี่ยมันก็ช่วยเพิ่มธาตุคาร์บอนเข้าไปให้กับเขาด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนการคั่วกันเลยครับ ผมก็จะเทลงไปเลยนะฮะ ใส่ลงไปเลย เปลือกไข่ที่ได้มานะครับจะมาจากการที่กินไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้มนะฮะ สารพัดไข่นะครับที่เราทำแล้วมันมีเปลือกออกมาเราก็จะเก็บเปลือกไว้นะครับก็จะมาทำเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเรานะฮะ ไม่ต้องทิ้งนะครับเราทำปุ๋ยให้กับต้นไม้มีประโยชน์ให้กับต้นไม้เราด้วยครับ ในระหว่างที่เราคั่วเราก็ทุบเปลือกไข่ให้มันละเอียดลงไปด้วยก็ได้นะครับทุกคนในเปลือกไข่เนี่ยจะมีธาตุอาหารที่ต้นไม้ชอบนะครับจะเป็นแคลเซียมนะครับ มีใครที่ไม่สะดวกในการคั่วก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะไม่จำเป็นต้องคั่วนะฮะ แต่การที่เราคั่วเนี่ยเราจะเพิ่ม ธาตุอาหารพวกคาร์บอนลงไปให้เขาด้วยนะครับ ครับตอนนี้เราก็คั่วเริ่มจะมีรอยไหม้แล้วนะครับทุกคนนะฮะ เริ่มจะได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราคั่วเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะพักให้เขาเย็น ลงก่อนนะครับให้เซตให้เขา เย็นหายร้อนก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผึ่งลมไว้ก่อนนะครับให้เขาเย็นก่อนนะครับ โอเคครับพอเปลือกไข่ที่เราคั่วแล้วนะครับมันเย็นตัวลงแล้วนะฮะทีนี้ผมก็จะทำการบดนะฮะโดยจะใช้การตำนะฮะก็ใช้โครกตำเลยนะครับทุกคน แล้วก็เท เปลือกไข่ลงไปเลย นะ เสร็จแล้วผมก็จะเติมนะฮะผงชูรสนะครับลงไปด้วย1ช้อนนะครับ1ช้อนโต๊ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ในผงชูรสเนี่ยมันก็จะมีกรดอะมิโนนะครับซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ด้วยนะครับเราก็จะใส่ลงไปนะครับในการบำรุงต้นไม้นะฮะเสร็จแล้วเราก็จะตำนะฮะตำให้มันละเอียดนะครับ นะพอเราตำละเอียดแล้วนะครับเราก็จะจัดเก็บใส่ กล่องบรรจุให้เขานะครับอันนี้เป็นขวดเดิมที่ผมเคยทำไว้แล้วมันหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราใส่เข้าไปเลยครับ จัดเก็บไว้ได้นานเลยนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวเสียนะฮะ แล้วก็เอาไปโรยใส่กระถางต้นไม้เรานะครับก็เพิ่มแร่ธาตุให้กับต้นไม้บำรุงต้นไม้ของเราให้มีความสวยงามนะครับ พอดีกระปุกเลยครับ ได้แล้วครับปุ๋ยเปลือกไข่นะฮะ เพียงเท่านี้เราก็จะมีปุ๋ยสำหรับใส่ต้นไม้ของเราแล้วนะครับง่ายไหมครับขั้นตอนในการทำนะก็ลองไปทำกันดูนะครับ ครับพอเราได้ปุ๋ยเปลือกไข่แล้วนะครับเราก็เอามาโรยใส่กระถางต้นไม้เราได้เลยนะครับ ก็ตักใส่ประมาณ1ช้อนนะครับโรยที่หน้ากระถางนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนง่ายไหมครับสำหรับวิธีทำปุ๋ยเปลือกไข่ในการบำรุงต้นไม้ของเรานะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับเรายังสามารถเก็บเปลือกไข่เนี่ยในการดูแลต้นไม้ของเราไว้ได้นานๆนะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเพจสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ